สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจค่ะพบกันเป็นประจำนะคะในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันทหารผ่านศึกนะคะของประเทศไทยเราก็จะเห็นการจัดจำหน่ายดอกป๊อปปี้นะคะในหลายๆสถานที่แล้วก็ยังจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยนะคะพรุ่งนี้ก็ยังจะมีอยู่นะคะถ้าเกิดใครผ่านไปแถวอนุสาวรีย์ชัยหรือตามสถานที่ต่างๆนะคะก็จะมีดอกป๊อปปี้เราก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมกันอุดหนุนนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยนะคะไม่ได้จำเป็นที่จะมีแค่ดอกป๊อปปี้เรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะที่เป็นจากครอบครัวของทหารผ่านศึกหรือว่าจากตัวของทหารผ่านศึกเองที่ได้ทำนะคะออกมาจัดจำหน่ายเนี่ยนะคะก็ดูในเว็บไซต์ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้นะคะเรามีทหารผ่านศึกอยู่ทั่วทุกภาคเลยนะคะบุคคลเหล่านี้นะคะก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีพระคุณกับเราทั้งสิ้นด้วยความกล้าหาญในความเพียรพยายามในการที่จะปกป้องประเทศนะคะทำให้บุคคลเหล่านี้นั้นอาจจะต้องทุพพลภาพพิการนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้เหมือนเดิมได้นะคะก็เป็นผู้เสียสละที่เราควรจะต้องเคารพยิ่งนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนนั้นช่วยกันดูแลแล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล่ะค่ะหรือจะไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็ได้นะคะอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะไปดูสินค้าต่างๆที่ทำออกมาได้ที่นั่นเช่นกันค่ะแล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันทหารผ่านศึกของประเทศไทยเราเลือกวันที่สามกุมภาพันธ์แต่ว่าในระดับสากลเนี่ยเขาเลือกกันเป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นเลขที่สวยเขาก็จะเรียกว่าดอกป๊อปปี้เนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าเริ่มจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นดอกอีกดอกหนึ่งที่เป็นสีฟ้านะคะเขาก็จะเรียกกันว่า Bleuet de France นะคะก็เกิดขึ้นสัญลักษณ์เตือนใจในการที่ให้ระลึกถึงวีรกรรมของทหารผ่านศึกนะคะเรื่องราวนี้ก็คือเกิดจากการที่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดเนี่ยเป็นวันคล้ายวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะตามหลักสากลก็เลยเลือกเอาวันนี้นะคะเป็นวันทหารผ่านศึกสากลนั่นเองค่ะหลายท่านก็อาจจะสงสัยเพราะว่าเราเคยเห็นนักฟุตบอลถ้าใครดูฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษนะคะก็จะเห็นแล้วด้วยในยุโรปเนี่ยนะเขาใส่สีฟ้าเขามีดอกไม้สีฟ้าไม่ใช่สีแดงแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงเป็นดอกป๊อปปี้ที่เราทราบกันเนี่ยนะคะ ดอกไม้สีฟ้าก็คือ Bleuet de France เนี่ยนะคะก็เป็นสัญลักษณ์เตือนอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วก็ยังมีความหมายอีกหนึ่งความหมายก็คือการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซึ่งบังเอิญว่าเลขอะค่ะเลขของวันที่มีการยุติสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะค่ะคือพอเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ World War One ก็มีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็มีวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นเลขหนึ่งหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นมองว่าทุกอย่างก็เลยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองนะคะเขาสันนิษฐานกันว่าสัญลักษณ์ของดอกบรูเอตเนี่ยนะคะอาจจะมาจากสีเครื่องแบบของทหารฝรั่งเศสในอดีตซึ่งมีสีฟ้านะคะหรืออาจจะมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดอกไม้ประเภทนี้เนี่ยมักจะขึ้นปกคลุมตามหลุมศพของทหารที่เสียชีวิตเช่นเดียวกันกับของอังกฤษแล้วก็ในเครือจักรภพเนี่ยนะคะ Commonwealth เนี่ยเขาใช้ดอกป๊อปปี้สีแดงเพื่อที่จะสื่อความหมายดังกล่าวนี้เช่นกันนะคะบอกว่าดอกป๊อปปี้เนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์เช่นกันในการที่ระลึกถึงทหารผ่านศึกนะคะเพราะว่าทางด้านของจอมพลเอิร์ลดักลาสเฮกนะคะแม่ทัพอังกฤษผู้นำฝ่ายพันธมิตรนั้นได้รับชัยชนะจากการสู้รบฝ่ายเยอรมันนะคะรวมทั้งที่สมรภูมิฟลานเดอร์นะคะซึ่งเป็นแคว้นหนึ่งของเบลเยียมแล้วก็มีเรื่องเล่าว่าแม่ทัพท่านเนี่ยได้เห็นดอกป๊อปปี้สีแดงขึ้นปกคลุมบริเวณหลุมฝังศพของทหารที่เสียชีวิตนั่นเองก็เลยใช้ดอกป๊อปปี้เนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจนะคะสำหรับเหล่าทหารที่ได้เสียสละให้กับประเทศชาตินะคะอันนี้ก็ได้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่เอามาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของการเตือนภัยนะคะสำหรับคนรักผ้าไทยถ้าเกิดว่าพบเห็นผ้าไทยอะค่ะผ้าไหมผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผ้าไทยเนี่ยที่ราคาถูกเกินจริงเนี่ยก็ให้ระวังมิจฉาชีพนะคะที่จะตั้ง Facebook ที่ทำเป็นเพจเนี่ยหลอกเป็นเพจปลอมนะคะนางสาววงอาเครือบุญสนโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฝ่ายการเมืองก็ได้กล่าวค่ะว่าได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากตัวแทนกลุ่มร้านผ้าไหมไทยโดยระบุค่ะว่าปัจจุบันร้านผ้าไหมไทยเนี่ยนะคะก็มีอยู่ทั่วประเทศเลยได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพออนไลน์ในรูปแบบเดียวกันโดยมีการอ้างนะคะในหลายๆแบบนั่นเองมิจฉาชีพเนี่ยได้แอบนำรูปผ้าไทยหรือว่าเสื้อผ้าของทางร้านเนี่ยไปแอบอ้างแล้วก็ขายในเพจที่ปลอมขึ้นมาสร้างขึ้นมาโดยมีการตั้งราคาขายที่ถูกกว่าที่ราคาร้านอ่ะขายอยู่หลายเท่าเพื่อจูงใจให้คนหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินก่อนที่จะทำการปิดเพจไปเลยนะคะแล้วก็มิจฉาชีพเหล่านี้เขาจะมีการยิงแอดโฆษณาเพื่อที่จะหลอกล่อกลุ่มผู้ซื้อโดยเพจปลอมเนี่ยจะมีผู้ติดตามแล้วก็จำนวนผู้กดไลค์ในโพสต์ต่างๆเนี่ยมีจำนวนมากนะคะผู้ซื้อก็หลงเชื่อว่าอ๋อร้านนี้เป็นร้านจริงเพราะว่าได้รับความนิยมนั่นเองมิจฉาชีพก็จะลอกเลียนแบบเพจของร้านที่มีชื่อเสียงเลยนะคะคือก๊อปปี้กันมาทุกอย่างเลยโดยปัจจุบันเนี่ยยังมีการไลฟ์อีกนะคะก็สามารถนำคลิปมาจากเพจจริงมาไลฟ์พร้อมกันได้คือดึงสัญญาณให้เข้ามาสู่ของตัวเองนะคะ กลุ่มมิจฉาชีพก็จะมุ่งเป้าในกลุ่มคนวัยทำงาน กลุ่มคนผู้สูงอายุนะคะ ที่นิยมสวมใส่ผ้าไทย แล้วก็มีกำลังทรัพย์ในการซื้อผ้าเป็นผืน หรือว่าชุดผ้าไทยจากทั่วประเทศนั่นเอง ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อร้านค้าและผู้ขายด้วย เพื่อป้องกันความเสียหายกับประชาชนค่ะ กระทรวง ดี อี เองก็ได้ประสานทางพันธมิตรในการปิดกั้นเพจเรียบร้อยแล้วนะคะทาง ดี อี ขอให้คนที่สนใจสั่งซื้อผ้าไทยผ่านออนไลน์เนี่ยค่ะ ขอให้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเพจ ก่อนที่จะกดสั่งซื้อสินค้าให้พิจารณาว่าราคาสินค้านั้นสอดคล้องกับสินค้าที่ต้องการจะซื้อหรือไม่ เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพนะคะ หากมีความสงสัยว่าร้านค้าออนไลน์ที่ท่านซื้อสินค้าเป็นสินค้าปลอมหรือไม่นะคะ หรือว่าเป็นร้านปลอมหรือไม่ ขอให้แจ้งไปยังศูนย์แก้ปัญหาหลอกลวงทางออนไลน์นะคะ หรือว่า เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อตรวจสอบและป้องกันการหลอกลวงจากมิจฉาชีพผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งทาง ดี อี เองก็จะร่วมกับพันธมิตรในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ในทุกวิถีทางนะคะ เพื่อช่วยให้ประชาชนปลอดภัยจากภัยออนไลน์มากที่สุดนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องบอกต้องเตือนกันนะคะ โดยเฉพาะคุณสาวๆที่เห็นของถูกเป็นไม่ได้อะค่ะ ทุกคนก็อยากจะได้ของถูกนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ดีคุณภาพอาจจะแย่ใช้แล้วสีตก เพราะเราใส่ของปลอมอะค่ะ หรือว่าไม่มีของเลยนี่ถึงขั้น คือถ้าได้ของแต่เป็นของปลอมของเป็นไม่ใช่ผ้าไหมแท้เนี่ยยังโอเคนะคะ ก็ถือว่าครึ่งๆเราก็พอทำใจได้ แต่ถ้าไม่ได้ของเลยเนี่ยคือจะรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะต้องใช้จำเป็นจะต้องใช้แต่ไม่ได้ของหรือสูญเสียเงินไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อันนี้จะรู้สึกแย่มากกว่าการที่ได้ของปลอมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะ เราเองก็ต้องพิจารณาชั่งใจกันด้วย โดยเฉพาะช่วงใกล้ตรุษจีนที่จะถึงนี่นะคะ ของก็อาจจะมีเซลล์ หรืออาจจะมีการลดราคากันเยอะ เราก็เห็นถูกแล้วก็รีบใช้โปรโมชั่นในช่วงนี้ก็ต้องระวังกัน ส่วนในช่วงนี้ใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายภาษี อยากจะหาการทำบุญที่ลดหย่อนภาษี วันนี้ดิฉันมีหลากหลายเลยนะคะ ซึ่งนำมาจากทางสภากาชาดไทยนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากทำบุญเนี่ยนะคะ ทำบุญจริงๆ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าเนี่ยนะคะ ให้เข้าไปเป็นเว็บไซต์นะของสภากาชาดไทย แต่จะเป็นในส่วนของฝ่ายจัดหารายได้ สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โดเนชั่นฮับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เข้าไปในนั้นเนี่ยก็จะมีรายการโครงการต่างๆนะคะ ที่สามารถบริจาคได้ แล้วเขาจะบอกเลยว่าเขาต้องการเนี่ยเท่าไหร่ ดิฉันนำมาอย่างเช่น โครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกส่วนต่อเติมของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะคะ ก็จะต่อขยายอาคารภปร.เพื่อเพิ่มโอกาสในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่ ห้า ล้านบาท ตอนนี้มียอดบริจาคไปแล้ว สี่ล้านสี่แสนกว่าบาทนะคะ หรือนะคะเราจะไปบริจาคในโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อผู้ประสบภัย เพื่อที่จะร่วมสมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสภากาชาดไทยตั้งเป้าหมายอยู่นะคะ คือเขาจะมีช่องไว้เลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สิบ ล้าน ตอนนี้มียอดบริจาค สี่ล้านหนึ่งแสนสามามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ก็คิดเป็น สี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มีหลายโครงการเลยนะคะ ดิฉันจะบอกทุกโครงการเลยนะคะในวันนี้ อย่างเช่นโครงการจัดสร้างภาคบริการโลหิตนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการชวนทุกท่านเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดสร้างภาคบริการโลหิต ก็คือเตียงที่เราใช้ในการบริจาคโลหิตนะคะ เป็นห้องเพิ่มนะคะ ก็เขาก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่ สิบ ล้าน ตอนนี้ก็มียอดไว้ที่ หกล้านสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ คิดเป็นตอนนี้ก็ หกสิบจุดสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะยังมีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยปลูกถ่ายสเต็มเซลล์นะคะ ก็เป็นการบริจาคในโครงการสมทบทุนช่วยผู้ป่วยปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ยอดเนี่ยค่ะ เขามีเป้าหมายตั้งไว้ หก ล้านบาท ตอนนี้มียอดบริจาค สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะกองทุนยาสำหรับผู้ติดเชื้อนะคะ ในติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ สนับสนุนภารกิจในโครงการวิจัยของศูนย์วิจัยโรคเอดส์นะคะ ตั้งเป้าไว้ ห้า ล้านนะคะ ตอนนี้มียอดบริจาค สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลายโครงการนะคะ เช่นโครงการพาร์กินสันพาผู้ป่วยพบแพทย์นะคะ บริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคพาร์กินสันทั่วประเทศให้ได้รับการส่งต่อเพื่อการรักษาเป้าหมายเนี่ย หนึ่งล้านบาทนะคะ ตอนนี้มียอดบริจาคอยู่แค่ สองพันเจ็ดสิบสาม บาทค่ะกองทุนนมลดการติดเอดส์นะคะ จากแม่สู่ลูกนะคะ ก็เป็นกองทุนนมเพื่อทดแทนน้ำนมแม่สำหรับเด็กที่เกิดจากแม่ที่ติดเชื้อเอดส์ระหว่างตั้งครรภ์มียอดในการบริจาคอยู่แค่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ โครงการเครื่องมือช่วยรักษาอาการปวดเรื้อรังนะคะ ก็เป็นโครงการที่ร่วมบริจาคเพื่อที่จะจัดซื้อเครื่อง Focus Shockwave เนี่ยนะคะ ตั้งเป้าหมายอยู่ที่ สอง ล้านบาทค่ะ ยอดบริจาคอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยห้า บาทนะคะ กองทุนเพื่อยามะเร็งแบบจำเพาะบุคคลนะคะ บริจาคสมทบสำหรับการตรวจหายามะเร็งที่มีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับเฉพาะบุคคลนะคะ เหมือนยามุ่งเป้านะคะ เป้าหมายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสน บาท ตอนนี้ยอดบริจาคอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันสิบสี่ บาทนะคะ หรือจะร่วมสมทบทุนโครงการทำดีเพื่อพ่อนะคะ เกี่ยวกับหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ ก็ตอนนี้เพื่อที่จะจัดหาชุดกันหนาว สามพันห้าร้อย ชุดนะคะ แล้วก็ชุดวอร์มสำหรับเด็กๆ หนึ่งพันห้าร้อย ชุด เป้าหมายเนี่ยเงินอยู่ที่ ห้าแสน บาท ยอดบริจาคอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท และสุดท้ายนะคะ เป็นโครงการเกี่ยวกับหยุดลมชักนะคะ บริจาคเพื่อพัฒนาเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองแบบละเอียดนะคะ High Density อี อี จี นะคะ จัดซื้อเครื่องนี้นะคะ เป้าหมาย หนึ่งล้านบาท ตอนนี้ยอดบริจาคอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เห็นไหมคะว่าหลายๆโครงการนั้นก็ยังต้องการเงินค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ อย่างเช่นโครงการนมเนี่ยเพื่อช่วยลดการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกนะคะ กองทุนนมลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีแค่ หกหมื่ หมื่นสี่พัน เอง หรือว่าในเรื่องของค้นหาพาร์กินสันนะคะ โครงการนี้ก็ มียอดอยู่ สองพัน กว่าบาทเองนะคะ อันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังไว้ ถ้าเกิดว่าใครคิดจะทำบุญช่วยเหลือภารกิจช่วยเหลือสมทบทุนต่างๆ ฝากเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท โดเนชั่นฮับ นะคะ ซึ่งเป็นสำนักงานจัดหารายได้ของสภากาชาดไทย ลดหย่อนได้ สอง เท่านะคะ เข้าไปบริจาคกันได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังกัน ว่าใครที่อยากจะทำบุญโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าโดนหลอกหรือไม่นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ทำบุญโดยตรง แล้วก็ไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ถึงมือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็พยายามจะนำมาฝากคุณผู้ฟังกัน เพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาค้นหาในเรื่องพวกนี้นะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาของรายการใจถึงใจแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีและกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึก รวมทั้งเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย โดยประกอบพิธีทางศาสนาทั้งสามศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม และในวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที จัดขบวนเดินพาเหรดของทหารผ่านศึกใน หก กรณีสงคราม และขบวนนักรบนิรนาม สามสามสาม ออกเดินขบวนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ประกอบพิธีวางพวงมาลา เพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลา เชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก